ว่า
ก็อยู่ในถุงนั่นแหละ
จะให้กิน
ไม่ได้หิ้วลงมาเออ
วันนี้จะให้กินข้างนอกเพราะว่ากินบนรถมันแตก
มีน้ำโอลงโอเลี้ยงกระจงกระเจี๊ยบอะไร
นี่ผัดฉ่าใช่ไหม
อยู่ในปั๊มบางจากน่ารักมาก แถมผลไม้ฟรี
ไข่ดาวกับผัดปลาดุก
จากที่เป็นป่าหมดเลยอะแล้วก็มีทางเข้าเล็กนิดเดียว ตอนนี้แบบขยายข้างนอกนี่คือที่จอดรถแบบรถโค้ชรถบัสได้เลย และนี่ร้านอาหารเก่าแก่ดั้งเดิมเมื่อก่อนมาจะมีร้านนี้ร้านเดียวอยู่ริม ป่าอะไรอะป่าโกงกางอะไรเงี้ย ยังอยู่แต่เขาแบบทำใหม่สวยขึ้น วัดหงษ์ทอง
ของตุ๊กก็ไปสวดมนต์ของตุ๊กก็ติ๊กกับย่าน้อย
อาคารนี้เหมือนอาคารเดิมเนี่ย แล้วก็อันนี้เพนเคยมา นั่งสวดมนต์อาคารนี้ แต่ก็คือทำมาตรฐานขึ้น อันนี้ไปพระธาตุไปโบสถ์ ก่อนก่อนนี้รู้สึกจะเป็นสะพานไม้นะ โอ้นี่ก็คือน่าจะเป็น เหมือนกุฏิแน่เลยอะด้านข้าง ใหญ่โตมโหฬาร ก่อนนี้ไม่มีนะลานกว้างๆตรงนี้ แล้ว อาคารสีส้มนี่ก็ไม่มีสร้างขึ้นมาใหม่ สิบปีได้แล้วที่พี่เพนมามาสี่ครั้งสมัยก่อน พอป้ามาก็พามา เพื่อนมาก็พามา พาลูกมามาเอง อันนี้เป็นหอชมวิว รู้สึกจะเสียค่าเข้าชม สามสิบบาทแล้วก็มีสะพานกระจก ยี่สิบบาทหรือสลับกันนี่แหละราคา ตัวละครในวรรณคดี พระอภัยมณีผีเสื้อสมุทร ม้านิลมังกรแล้วก็ อุ้ยมีฤาษีด้วยมีนางเงือกด้วยเหรอ สินสมุทรหรือสุดสาคร โอ้ยนางยักษ์อยู่เหมือนกัน <laughs> นาง นางยักษ์อยู่ไม่เป็นผู้หญิงเลยอ่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นสะพานกระจก โอ้ยสะพานกระจกก็ยาวเนาะ ยาวเลยแหละ เสียงระฆังดังระงมเลย เพราะว่ามีระฆังห้อยเต็มเลยแล้วลมเย็นสบายมากลมทะเล เป็นโบสถ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่อยู่กลางทะเลนะ ถ้าพี่เพนจำไม่ผิดอ่ะ หมายถึงเมื่อสิบปีที่แล้วนะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ามีที่อื่นสร้างขึ้นมาใหม่หรือเปล่า ใบเสมา ซุ้มเสมายังใหม่เอี่ยม แล้วนี่เขาจะทำสะพานอะไรอีกเยอะแยะเลยเนี่ย มีพระพุทธรูป สะพานกระจก สะพานกำลังจะทำอีกเยอะเลย ท่านไป
คนนับเคารพนับถือโอ้ยตรงนู้น
ริมทะเลไง
โอ้ยการนอน
ชอบจังระฆังเต็มไปหมดเลย
ได้ตรงเนี้ยเออ
เสียงเพราะไปหมดเลยเนาะ อันนี้ชั้นสองใต้องค์พระเจดีย์สักการะพระอรหันต์ธาตุชั้นสามเมื่อก่อนเหมือนจะเป็นเจดีย์โล่งๆไม่มีครุฑนะ ไม่มีพญาครุฑ ถ้าถ้าจำไม่ผิด
แล้วตอนหลังคุณจะรักวันนี้ก็คือพยายามฝึก เราจะมาตรงหลวงพ่อจะ เข้าด้านโน้นเว้ย
ไม่เป็นไรอ่ะ มีพระธาตุแบบเยอะมาก ถ่ายจากบนพระเจดีย์ ยักษ์น่ารักดูดิ
ก็เนี่ย แล้วของเราอะ ไข่ สัตว์เลี้ยงอะเยอะนะเห็นไหมพวกหมาพวกแมวใช่ไหม ที่ก็มาแต่แมวก็มี
ใช่ค่ะ
หมาก็มีหมูยังมี
ซื้อตั๋วตรงนี้แล้วก็มารับรองเท้าตรงนี้ แล้วก็สะพานกระจกนี่ สวมใส่รองเท้าที่จัดเตรียมซื้อตั๋วสามสิบบาท ห้ามอาหารเครื่องดื่มสัตว์เลี้ยง ห้ามขูดขีด ระวังกล้องหล่นบนพื้นกระจก เปิดแปดโมงถึงหกโมงเย็น เสาร์อาทิตย์วันหยุดเปิดเจ็ดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะคะ อันนี้ร้านกาแฟเหรอคะ บุญรักษากาแฟสดเป็นของวัดอะไรของวัด รายได้ทุกบาทหักจากค่าใช้จ่าย ต้องแบบว่าถ่ายกดลงไปในทะเลอ่ะ
จะนั่ง
ที่จริงอ่ะต้องให้สูงหน่อยนะพี่ต่อยเนาะ
นั่งแอร์
คือแบบว่ามันมันใกล้ผิวน้ำเกินมันก็เลยไม่ไม่เสียว
และอีจะนั่งเนี่ยเราให้เห็น ระดับ หันไปอีกทีนึงอ่ะ
เขาจะเดินแล้ว
นั่งสบายสบายเอาเร็วหันไปก่อน
ฮะ
เอาเอาเร็ว
บุญรักษากาแฟสดของวัด แก้วละสี่สิบห้าสิบ บรรยากาศดีค่ะ นี่นั่งทานได้ตรงนี้เลย ค่ะ มันสุดแค่ตรงนั้นน่ะ พี่เดินไปถ่ายคู่กับวัดอะสวย สีเขาเหมือนโอวัลตินเลยอะ ลาเต้ ลาเต้วิววัด สะพานกระจก วัดหงษ์ทองค่ะ บุญรักษากาแฟสดนะคะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายร่วมบูรณปฏิสังขรณ์ ภายในวัดนะคะ แก้วละสี่สิบกับห้าสิบบาท เลยเนี่ยไม่เคยได้นั่งรถเลยเดินตลอด นิดนึงเขาก็ให้นั่ง
นี่ก่อน เขาเขาจะอยู่ตรงไหนกันน้อง เอ้า เอ้า ไม่มาเลย
แบบ แบบ
ไม่มาเลยเอาเอาถ่ายมันไกลๆก็ได้ช่างมัน
มาหน่อยแล
มาแล้วมาแล้ว
้วนก
เอาเร็ว
มาแล้ว
แล้ว
มาแล้วบินอย่างเงี้ยเออ
อ่ะ
เออพี่ต่อยเอาแบบนั้นได้
อ่ะอ่ะอู้
พี่พี่อย่าเสียงดังนะ
ไม่มาเลยปกติมันจะมาแบบใกล้ๆเอาเป็น background ก็ยังดี ได้เป็น background เขาก็ยังดีอ่ะ
พี่โยนแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ชูมือดิ มันฉลาดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
อู้ เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
พอเขามาใกล้ๆเนี่ยนั่นหน่อย อู้ ของละเท่าไหร่กระป๋องละยี่สิบใช่ไหมเออเนี่ยมาเลยพี่
เนี่ยโยนโยนสูงสูงคุณป้อมโยนสูงสูงข้างบน
พี่โยนสูงๆเออ โยนสูงๆไว้
หันหน้ามาฝั่งนี้หน่อยดิเออ
สูงไว้สูงไว้สูงไว้เออสูงไว้มันเฮ้ยเพนต้องมาถ่ายกดตรงนี้
เอาเอามือเอามือเอามือ
เพนมาถ่ายกดตรงนี้สวยเลยมันเบนขึ้นมา มาเยอะพี่ตุ๊กไป ต้องเข้าไปสบู่สบู่ อ่า
พี่ตุ๊กลองยื่นยื่นบนหัวดิพี่ตุ๊กยื่นเฉยๆอ่ะยื่นเฉยๆ
ตุ๊กหันหน้า เอ้ยมันต้องเอาน้ำใส่
สายลมบางปูค่ะอันนี้เป็นร้านเซรามิก ขยายให้ดู เดี๋ยวค่อยมาถ่าย ลานจอดรถเยอะมาก
ไม่ได้อะกำลังจะบีบให้มันแบบ
อันนี้โซนร้านอาหารแล้วเขามีสายพานส่งอาหารเนี่ยค่ะ
เออ
เนี่ยอาหารมาตามสายพาน
พี่เอามุมกว้างเลย เพราะว่ามันตรงเนี้ยมันสวย
โหวิ่งเร็วนะ วิ่งเร็วนะ แล้วก็ไปถึงนู่นเลยเนอะน่ะน่ะน่ะ
ขนาดเฟรมมันล้นเลยพี่ก็ยังทำไม่ได้
นู่นเมื่อกี้มีสีเขียวไปกล่องหนึ่ง ที่เป็นร้านเคฟ ที่ชื่อดังเคฟกล้วย แล้วก็นี่เขาขาย เสื้อผ้า โอ้ยนี่ก็มี เป็นเหมือนคาเฟ่เวิร์กช็อปว้าย ล้ม อะไร activity bar นี่ เวิร์กช็อปมีให้หลายอย่างเลยค่ะ paint ไข่ยังมีเลย paint ไข่ paint เทียน ผ้าโพกหัว ผ้า canvas paint ตุ๊กตา เด็กสมัยนี้เขานิยมทำกิจกรรม งานฝีมือกันนี่เนาะ โอ้ยนี่ผ้าพิมพ์ลายไม้อะพิมพ์ลาย ใบไม้ ดอกไม้ วัสดุจากธรรมชาติ นี่มีปลาน้อยด้วยปลาน้อย ตรงนี้ประตูสวยไหม ไอ้สีสีข้างล่างนี่คือเซรามิกนะ กระเบื้อง นี่แค่มุมเดียวเขายังเขาถ่ายกันสิบนาทียังไม่เสร็จเลย เขาจะอะไรอะ ทานข้าวกันที่ สโมสรทหารเรือ ตรงบางปูพี่เพนบอกไม่เอาแล้วมา ทุกรอบกินทุกรอบ พามาที่นี่ได้มาถ่ายรูป สวยทุกมุมเลยเนี่ยนั่งตรงไหนก็ได้ เนี่ยดูบนหลังคา เป็นเซรามิกหมดเลย มือก็สั่น คุณป้อมเลือกโต๊ะก่อนโต๊ะที่ล้มๆอ่ะ
ร่ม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 แดดร้อนไม่เอาข้างในเอาข้างใน ข้างนอกร้อน
โอ้ยนี่เขาก็ประดับด้วยไอ้กระเบื้องเซรามิกชามเซรามิกหมดเลยอ่ะ ดีนะเข้าใจทำอ่ะ อุ้ยไทย
น่ากินนะ อ่ะอ่ะส่งให้เขา
ข้าวข้าวผัดปลาหมึกของพี่น่ากินมากเลยนะดูปลาหมึกอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเอาไว้ตรงกลาง ต้องไปศรีราชกินเนี้ย
ตอนตอนแรกเพลงก็นึกว่าร้อยเก้าเก้าได้เลย
ใช่นักการเมืองมัน
แต่กลายเป็นว่า
ไอ้รุ่นใหม่มันเห็นพวกเรานะข้าราชการนะมันคงตัด
อาหารต่างหาก
ตัดเงินเราแน่นอน
ไม่งั้นเขาก็เจ๊งไงโอ้ยเขาเข้าใจทำนะ
ถ่ายให้รูปหนึ่งถ่ายรูปสวย
หันรอบเลย
สมุทรปราการเมืองปราการที่สำคัญนับแต่โรงงานอุตสาหกรรมมากที่สุดในประเทศ และยังมุ่ง
ขายทุกวันไหมคะพี่
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ขายถุงละ
ถุงถุงเท่าไหร่นะ
ถุงละ
ยี่สิบ
ถุงถุงละยี่สิบแต่แล้วเราอยู่ตรงนี้เราอ้วนแน่เลย
ยี่สิบ วันนี้ไม่ได้ทำข้าวเหนียว
มีขนม
จะขายข้าวเหนียวมูนด้วย
ข้าวเหนียวเปียกลำไยหน้าวัดอัมพวาอย่างอร่อยฟินมาก ได้สองถ้วยแล้วเนี่ย นี่ถ้วยหนึ่งแล้วนี่ยังเหลือถ้วยหนึ่ง น้ำกะทิก็อย่างอร่อยอย่างหอม แล้วก็ไม่ได้ใส่แป้งด้วยแบบเพียวๆเลยอะ อร่อยมาก